สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Glock Kingdom วันนี้ผมก็คิดค้นเซตที่จะสามารถผ่านด่าน แปดขีดสามสิบ ได้อีกหนึ่งเซตนะครับ โดยตัวที่เราจะใช้ในการผ่านด่านนี้จะเป็นตัวระดับ rare ก็คือคุกกี้รสแครอท ก็จากคลิปที่แล้วนะ เพื่อนๆหลายคนบอกว่ายังไม่มีทับทิม ซึ่งทับทิมบางทีมันก็หายากนะ อันนี้ผมก็เลยหาตัวนี้มาแทน ก็พวกท็อปปิ้งก็ดูตามเมื่อกี้ได้เลยนะครับ ไอ้คุกกี้แครอทเนี่ยผมไปอ่าน buff ของมันมา ปรากฏว่าความสามารถของมันจะคล้ายๆกับทับทิมเลย แต่ว่าทับทิมจะเป็นการเพิ่ม buff การโจมตี แต่แครอทจะเป็นการเพิ่ม buff การป้องกัน ดังนั้นจะเล่นทีมนี้พลังโจมตีของเพื่อนๆจะต้องเยอะพอสมควรนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะกด skip ข้ามไปตอนเจอกับบอสให้เลยนะครับ เมื่อเจอกับบอสก็ให้กดความเร็วเกมเป็นคูณหนึ่งและกดต่อสู้อัตโนมัติ ให้เพื่อนๆกด skill เองโดยกดตัวแครอทเป็นตัวแรก เพื่อที่จะเพิ่มพลังป้องกันให้กับทีม จากนั้นก็กด Dark Shock ตัวต่อมาแล้วก็กดตัวอื่นตามไปนะครับ มันจะได้ตีได้แรงมากขึ้น เพราะว่า Dark Shock อ่ะจะไปลดพลังป้องกันของบอส อ่ะก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือแนะนำว่าให้กดตัว heal อ่ะสลับกับตัวแครอท อย่างเช่นเมื่อผมกดแครอทนะ ระหว่างที่แครอททำ cool time ก็จะทำให้ตัว heal อ่ะสามารถกลับมา heal ได้ เมื่อกด combo แบบนี้เมื่อตัวเราใกล้ตายใช่ไหมมันก็จะได้ buff พลังป้องกันของแครอท แล้วพอ buff หมดใช่ไหมตัว heal มันก็จะ heal ให้เราทัน ก็เป็นประมาณนี้นะ พยายามกด skill ของชะเอมให้ทันนะ มันจะได้มีลูกของชะเอมมารับ damage ให้กับเรา ก็เป็นประมาณนี้นะ คล้ายๆกับคลิปที่แล้ว เรื่องการกด skill อาจจะไปดูว่ามันจะสามารถชนะได้จริงไหม โดยเลเวลแครอทเนี่ยเลเวลยังไม่ถึงสามสิบเลยนะครับเนี่ย ผมก็เลยเอามาลองทำให้ดู แล้วปรากฏว่ามันได้ผล ในส่วนของสมบัติเพื่อนๆที่ใส่สมบัติเป็นเขาหรือว่าสมบัติที่เพิ่มพลังป้องกันก็ให้เปลี่ยนนะ เปลี่ยนเป็นสมบัติที่เพิ่มพลังการโจมตีแทน อย่างเช่นเคียวหรือว่ายันพวกเนี้ย มันจะทำให้เราตีได้ทันเวลานะ เพื่อนๆก็พยายามกด skill ให้เป็นไปตามที่ผมบอก มันจะทำให้ตัวของเราไม่ตายนะ buff มันจะช่วยเหลือกัน อ่าดูเดี๋ยวเดี๋ยวดูเนี่ย เห็นไหมเลือดมันจะกลับมาเต็มทันทีเลย โอเค บอสก็ตายแล้วนะครับ ก็เหลือเวลา สิบสี่ วินาที ก็เวลาดีพอสมควรเลยนะเนี่ย กับตัวระดับ rare ก็สามารถทำได้นะครับ สามารถชนะได้ แต่ว่าต้อง ถ้าถ้าไม่ได้ดาวเท่าผมนะ ก็อัพเลเวลมาสักนิดนึงนะ เลเวลประมาณ สามสิบ ก็น่าจะผ่านได้แล้ว เดี๋ยวไปดูกันในเซตต่อไปเลยนะครับ เซตต่อไปผมก็จะใช้คุกกี้สาวเจ้าป่าแทนตัว Dark Shock นะ ซึ่งจะเอาแต่พลังโจมตีของมันมาแทน อ่ะเดี๋ยวรู้ว่าเราจะสามารถผ่านไปได้ไหม จะขอ skip ตอนเจอกับบอสเลยนะครับ พอเพื่อนๆมาถึงบอสก็ให้กดความเร็วเกมเป็นคูณหนึ่งเหมือนเดิม แล้วก็กดต่อสู้อัตโนมัติ การกด skill ก็กดแครอทตัวแรกครับ ตามด้วยตัวที่ใช้โจมตีอย่างชะเอม แล้วก็เอสเปรสโซ่ และปิดท้ายด้วยตัว heal ก็ทำเหมือนเซตแรกเลยก็คือ กดตัว heal ให้สัมพันธ์กับตัวแครอทอ่ะ มันจะได้ heal แล้วก็มีเกราะป้องกันไปด้วยกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำตามแบบนี้แล้วยังตีบอสไม่ทันเวลานะ แนะนำให้เพื่อนๆไปอัพ landmark ที่เพิ่มพลังโจมตี ให้ได้ประมาณสัก หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอ่ะจะสามารถช่วยได้อีกเยอะเลย เห็นไหมครับ ถ้า buff ของแครอทสัมพันธ์กับสมุนไพรเนี่ยเลือดเราจะสามารถกลับมาเต็มได้นะ เพราะว่ามันจะฟื้นฟูได้ค่อนข้างดีเลย เนี่ยครับ อ่า นี่เราโดนโจมตีนะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูพอกดใช้เห็นไหม เนี่ยเลือดก็จะกลับมาเต็มได้อย่างเร็วมากขึ้น เพื่อนๆต้องระวังการกด skill ตอนเจอกับลูกมันนะเนี่ยเห็นไหมมันจะมีลูกมันออกมา ก็แนะนำว่ารอให้ตีลูกมันให้ตายก่อนแล้วก็ไปกด skill ใส่บอสแทนนะ แบบนี้จะทำให้มันได้รับ damage มากกว่าเดิมนะครับ เห็นไหมเนี่ย มันก็จะตีไปที่บอสโดยตรงเลย ถ้าเกิดว่าติดลูกนะเมื่อกี้ มันก็จะตีโดนแค่ตัวลูก ผมรู้สึกว่าเซตนี้ damage มันจะเบากว่าเซตที่แล้วนะ เพราะว่าเซตที่แล้วมันได้ Dark Shock มาไง มันจะค่อนข้างดีกว่า อันนี้ก็เอามาสำหรับคนที่ไม่มี Dark Shock นะ ใช้ไอ้ตัวนี้แทนไปละกัน อาจจะใช้เวลามากกว่ากันนิดนึง แต่ถ้าเรากดอะไรดีๆเนี่ยมันน่าจะผ่านได้ อุ้ยเกือบตายเลยเนี่ย อ่ะโอเค สามารถผ่านได้นะครับ ก็เหลือเวลาอีกประมาณเจ็ดวินาที ก็ทำเวลาได้เร็วพอสมควรนะ เร็วกว่าไอ้ที่ใช้ตัว epic บางตัวด้วยซ้ำครับเนี่ย เห็นไหม ก็สามารถผ่านได้นะ แค่ตัว rare ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ต้องการผ่าน episode แปดขีดสามสิบ นะ แล้วก็ยังไม่มีทับทิมเนี่ย ก็เอาไอ้ตัวแครอทมาแทนกันไปเลยครับ สามารถผ่านได้ นี่ผมแค่เวลยี่สิบเจ็ดยังชนะได้เลยนะ ถ้าเพื่อนๆอยากชนะมากกว่านี้ก็ให้อัพเลเวลประมาณสามสิบขึ้นก็น่าจะผ่านได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ